กัน เสียงนี้ชวนมา มาบูชาข้าวพระต้นเดือนกันในหนึ่งปีมีสิบสองครั้งไม่ควรพลาดบุญใหญ่กันความสุขสำเร็จเพราะบุญเท่านั้น มากันทุกคน เสียงนี้ไม่แผ่วชวนหวานแววพริ้วลอยตามลมมามาต้นเดือนหน้ามาเอาบุญใหญ่กันบุญนี้จะสรรพิเศษมาร่วมใจกันนะบูชาข้าวพระกัน บูชาข้าวพระบุญใหญ่นะเธอ แบบเข้าถึงนะเออทำสมาธิกันก่อนนะ ทำอาหารอย่าเป็นอาหารทิพย์ส่งไปไกลลับริบ แดนนิพพานนะ เสียงกระซิบ